สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็พบกันทุกคืนนะครับวันนี้ก็เป็นเวรของผมนะครับมาแทนคุณเกษตรนะครับวันเกษตรก็จะหยุดวันพุธ
คุณเกริกมนตรี
ฮะวันนี้คุณเกริกมนตรีต้องกราบขออภัยนะครับท่านติดประชุมนะฮะก็ต้องฝากมาด้วย
นปช
นปชใช่
นปช
ครับก็พบกันทุกคืนครับในรายการผ่าแหลกวันนี้ผมผ่าคนเดียว
ผ่าไหมไม่ผ่า
นะฮะครับวันนี้ที่จริงแล้วเนี่ยมีเรื่องให้พูดเยอะแยะนะครับแต่อยากจะพูดอยู่เรื่องหนึ่งนะน่าจะเป็นเรื่องดีๆนะฮะฟังแล้วมันสบายใจหน่อยนะครับ
ครับ
คือจริงๆเนี่ยนะครับมันมีเว็บไซต์นะฮะแล้วก็ผมต้องบอกเลยนะครับว่าเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้นะฮะ
เชื่อนะ
คือเว็บไซต์ของ BBC ครับ bbc.co.uk นะครับใน section ที่เกี่ยวกับธุรกิจหรือ business section เนี่ย เขาบอกว่าไงรู้ไหมฮะ เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะในยุคของนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ การคอร์รัปชันเนี่ยลดลงนะฮะมีเรตติ้งอยู่แค่ 18% ไม่ได้บอกว่าไม่มีหรือศูนย์นะ 18% เท่านั้นนะฮะ ในขณะที่ในปี 2553 นะครับในยุคของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเรตติ้งเท่าไหร่รู้ไหมครับท่าน 78% เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอมาปี 2554 เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 80% นี่หมายถึงสมัยของนายอภิสิทธิ์นะครับ นี่คือความชัดเจนนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้ารัฐบาลที่ประชาชนเลือกตั้งมาเนี่ยนะครับมีความพร้อมที่จะทำงานแล้วก็มุ่งจะทำงานเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งคอร์รัปชันนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวที่พยายามที่จะมาสร้างกระแสกันวุ่นวายไปหมดนะฮะตลอดว่าโอ้ยมีคอร์รัปชันที่นู่นที่นี่เนี่ย ช่วยไปอ่านหน่อยนะครับ BBC นะครับไม่ใช่กิ๊กก๊อกนะครับเป็นของ BBC คือ British Broadcasting Corporation ของอังกฤษนะฮะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะกลุ่มที่เกิดขึ้นเนี่ยการเปรียบเทียบที่ชัดเจนเนี่ยนะมันเปรียบเทียบมาจากหลายอย่างนะฮะเปรียบเทียบมาจากสภาพของการทำงานนะครับเปรียบเทียบมาจากไอการที่ว่าคนต่างชาติเนี่ยนะฮะเขาเข้ามาทำงานในเมืองไทยแล้วเขาก็มาดูนะฮะมารู้กัน เฮ้ยเขาเห็นชัดเจนเลยมันลดลงมาชัดๆเลยนะฮะอย่างนั้นเนี่ยยุติได้แล้วนะครับไอ้พยายามจะพูดอ๋อแล้วก็ไม่ต้องมาคิดนะครับว่าคุณทักษิณไปซื้อ BBC เรียบร้อยแล้วนะมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมบอกแค่นี้แหละนะฮะ ครับดังนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจนะฮะประเทศไทยคือบางทีเนี่ยนะฟังเสียงข่าวประเภทที่พยายามปล่อยข่าวกันไปเนี่ยก็ปล่อยมันไปเถอะนะฮะเพราะจริงๆมันไม่รู้จะพูดอะไรมันก็โกหกไปตามเรื่องตามราวเพราะความชัดเจนเนี่ยคือคนที่เป็นกลาง อยู่ต่างประเทศและเป็นองค์กรที่เชื่อถือได้เนี่ยเขาพูดเนี่ยนะครับผมว่าเนี่ยนะฮะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเป็นไงครับอาจารย์มองได้ไงถ้าประเด็นนี้ที่เขาคุยกันเนี่ย
ก็จริงอ่ะผมก็เห็นด้วยกับ BBC ก็น่าจะเหลือ18
ครับ ใช่
เพราะเราอยู่ในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์นะคอร์รัปชันมากทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุดเลย
ครับ ครับ ใช่
เพราะว่ารัฐบาลเสียงไม่พอ
อืม
พอเสียงไม่พอแล้วก็ต้องไป อ้อนวอนนักการเมือง
ครับ
มาช่วยพรรคไหนพรรคไหน
อืม
ก็ไปเสนอให้ผลประโยชน์
ครับ
ใครจะทุจริตอย่างไรก็ไม่กล้าพูด
อืม
เมื่อตัวเองไม่กล้าพูดก็ตัวเองก็ต้องทุจริตด้วยนี่ เรื่องอะไรให้เสียฟรีไหม
ครับ ครับ
ก็ร่วมเหมือนทุจริตครั้งนั้นมโหฬารที่สุด อาจจะ80ก็80 120โครงการ
ครับ
ผ่านคืนเดียวก่อนหมดอำนาจ
นั่นเลยฮะชัดเจน
ทุจริตอยู่แล้วยุคนั้นนะ
ครับ
มากที่สุดในประเทศไทย
แล้วเสร็จแล้วก็มาเที่ยวว่าคนนู้นคนนี้นะฮะไม่รู้จะว่าอะไรตามภาษาของประชาธิปัตย์
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะเรากลับมามองกันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ สมัยนายอภิสิทธิ์เนี่ยที่ชุดทุจริตกันมากๆเนี่ยสาเหตุที่อาจารย์ว่าในประเด็นหนึ่งนะประเด็นที่สองเนี่ยผมมองเองนะฮะผมมองว่าเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ได้ไม่นาน นะฮะ เมื่อเขาอยู่ได้ไม่นานเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะฟาดฟันนะฮะเก็บหอมรอมริบกันให้วุ่นวายไปหมดนะครับเพื่อจะเอาเงินมาทำประโยชน์ในการเลือกตั้งครั้งต่อมานะฮะนี่ความเห็นผมนะอาจารย์รู้สึกยังไง
ไม่ใช่มันอยู่อันถูกต้องอะคุณบิแซมเห็นก็ถูกแล้ว
ครับ
นั่นก็ส่วนหนึ่ง
ฮะ
แต่อีกส่วนหนึ่งเนื่องจากหิวมานาน เป็นฝ่ายค้านมานาน5 ปีนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่ปี44จนถึงปี49 ปี 50
อืมอืม ครับ
51ถึงได้เป็น
อืม
กี่ปีคิดเราดู
อืม
อดอยากปากแห้งมานานแล้ว
อืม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 
แล้วก็มาถึงก็มุมมามตะกลาตะกลามแน่นอนอันนี้ไม่มีใครว่าได้
ครับ
เพราะพวกนี้มันหิวจัด
อืม
หิวโทรมาแล้ว
อืมอืม ก็
แล้วก็เก็บไว้เผื่อเลือกตั้งอีก
เนี่ย ครับ อืมอืม คือเรื่องของเรื่องคือมีความพยายามที่จะ เขาเรียกอะไรเก็บหอมรอมริบนะฮะขณะเดียวกันก็ฟันแหลกลานเลยเนื่องจากว่าหิวอย่างที่อาจารย์ว่าดังนั้นเนี่ยนะฮะ เราควรจะทำอะไรดีฮะควรจะให้เขาหิวต่ออีกสักกี่ปี
ไม่แน่อันนี้มัน โดยตามหลักแล้ว
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์คงลำบาก
ครับอืม
กลับมายาก
อืม
เพราะว่าเหมือนกับ
อืม
คุณชวนคุณอะไรที่ไปทำมาไปทอล์กโชว์อะไร
ไปทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์เนี่ยไปทำเมื่อ
ครับ
2-3 วันเนี่ยโอ้โห
ครับ ครับ
โปรโมทใหญ่โต
ครับ
ทำก็จริงไม่มีผลเลย
อืม
ไม่มีใครยอมรับเลย
อืม
เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าเดินผ่าความจริงให้เหลือแต่ความเท็จมานานนะ
เงียบเลยฮะ
จนไม่มีใครสนใจแล้วก็รู้ว่าประชาปัตย์ดีแต่พูดไปที่ไหนเท็จ
ครับ อืมอืมอืม
พูดแต่เรื่องเท็จ
อืม
ก็เลยจัดเท็จโชว์ได้เลย
ไม่ใช่ทอล์กโชว์นะเท็จโชว์
ที่สักการะไม่ใช่เท็จโชว์เลยถ้ามีเท็จอะไรบ้างคุณพูดมาเลย
ได้ฮะคือบังเอิญเนี่ยผมไปนั่งดูนะฮะแล้วก็ฟังเอาคนเดียวก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้เราเตรียมมาคนเดียวนะครับ
เอาชวนพอ
คือคุณชวนนะครับคือคุณชวนพูดอะไรบ้างนะฮะผมประเมินได้ฟังนะฮะอย่างเช่นแกบอกว่ารัฐบาลพลเอกชวลิตเนี่ยนะฮะ เป็นคนกู้เงิน IMF นะฮะไม่ใช่รัฐบาลชวนทั้งรัฐบาล1รัฐบาล2นะฮะฉะนั้นเนี่ยปชปไม่เกี่ยวนะครับในการที่ว่าใครบอกปชปเป็นขี้ข้า IMF นะฮะ ปรากฏว่าไม่เกี่ยวปชไม่ผิดฮะผมขออนุญาตเห็นต่างจากคุณชวน <laughs> นะฮะเห็นต่างก็คือว่า นี่ผมมองว่านี่เป็นวิธีการที่ทางคุณเนี่ยชัดเจนเลยนะครับคือชอบประเภทเอาดีใส่ตัวเอาชั่วโยนให้คนอื่นนะฮะซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ทำไมฮะคุณชวนไม่พูดบ้างนะครับว่า คุณธารินนิมมานเหมินเนี่ยซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสมัยรัฐบาลชวนหนึ่งเนี่ยนะครับ แกเป็นคนเริ่มจัด BIBF คืออะไรก็คือการที่ให้เงินนอกเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยชัดเจนนะฮะเปิดเสรีทางการเงินนะฮะเงินก็ไหลสิครับเข้ามาเยอะแยะไปหมดไม่มีการควบคุมใช่ไหมครับอาจารย์เพราะมีการควบคุมเนี่ยมันเป็นสาเหตุนะครับสำคัญพื้นฐานเลยนะฮะของการทำให้เกิดวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งนะฮะ
เปิดเสรีทางการเงิน ครับ
แล้วปรากฏว่าในช่วงต่อมาเนี่ยนะครับพอจบคุณชวลิตลาออกเนี่ยนะครับคุณชวนก็เข้ามาเป็นรัฐบาลชวนสองเนี่ยปรากฏว่าหน้าที่หลักของแกทำอะไรรู้ไหมฮะ หน้าที่หลังแกคือว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะปล่อยให้ไอ้พวกที่เป็นเจ้าที่ IMF เนี่ยนะฮะกดขี่ข่มเหงข้าราชการแล้วก็ประชาชนตาดำๆเนี่ยวุ่นวายไปหมดนะฮะ ทราบไหมครับว่าพวก IMF เนี่ยนะฮะ เพื่อนผมเนี่ยเป็นข้าราชการตอนนั้นก็เป็นข้าราชการระดับพอสมควรนะฮะอาจารย์เขานั่งบ่นกับผมบอกว่า พวกนี้ส่วนมากจะเป็นคนอินเดีย เพราะว่าพวกอินเดียพูดภาษาอังกฤษเก่งนะฮะก็ถูกส่งมาจาก IMF มันมาสั่งนู่นสั่งนี่ทำนู่นทำนี่นะครับแล้วการสั่งของมันเนี่ยมันไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าประชาชนเนี่ยนะฮะที่เป็นคนรากหญ้าหรือประชาชนชั้นกลางแหละไม่ต้องรากหญ้าเลยเนี่ยจะลำบากยากจนขนาดไหนนะครับขึ้นค่าสาธารณูปโภคอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยห้ามไม่ให้มีการสนับสนุนสาธารณูปโภคนะครับ ไม่ว่าจะค่าไฟค่าน้ำเนี่ยครับสังเกตไหมครับตอนนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราโดนสิ่งที่เราเรียกว่าค่า FT นะฮะมันเป็นคนเริ่มนะครับแล้วราคาของไฟฟ้าน้ำประปาขึ้นพรวดพรวดพรวดนะฮะราคาของการควบคุมต่างๆแม้กระทั่งรถเมล์รถอะไรต่างขึ้นหมดเลย ผมถามคุณชวนคำหนึ่งนะฮะคุณชวนทำอะไรหรือเปล่า สรุปก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะรัฐบาลของคุณเนี่ยนะครับมีส่วนอย่างมากนะครับในการรับตัวเองเนี่ยนะครับสนับสนุนแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยให้ IMF ทำไปเรื่อยๆทำตามคำสั่ง IMF อย่างเดียว เหมือนกับกรณีที่คุณชวนไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตลอดเวลานะครับรัฐบาลประชาธิปัตย์ไม่เคยมีแผนการทางเศรษฐกิจใดๆทั้งสิ้นนะฮะเอาของสภาพัฒน์มาปุ๊บก็เปิดแล้วก็ปะทับลงไปเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่คุณทำนะฮะ ไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับเรื่องขายปลสเนี่ยก็อยู่ในชุดคุณชวน2นะฮะ
อืม
นะฮะ
สอง
นะ ปรากฏว่าคุณชวนเนี่ยทำตัวเป็นขอโทษนะครับต้องใช้คำนี้จริงๆนะครับเป็นขี้ข้า IMF แบบสมบูรณ์จริงๆไม่หือไม่อือเลยนะฮะชาวบ้านจะลำบากยังไงเขาไม่สนใจผมยังจำได้นะครับวันนั้นช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ทุกขเวทนามากทุกคนโดนหมดนะฮะ แล้วคุณชวนพูดนะครับผมถามคุณชวนกับคำหนึ่งไอ้กรณีที่มันเป็นสัญญาณเนี่ยนะของความตกต่ำทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้เริ่มในปี 2540 หรอกครับ มันเริ่มมาตั้งแต่ปี 38 ในยุคปลายของรัฐบาลคุณชวนนั่นแหละนะครับ ทำไมผมพูดอย่างนั้น ผมมีลูกค้านะครับซึ่งเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรอาจารย์นะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเนี่ยนะฮะแบงค์เนี่ยให้ปล่อยให้กู้ไปสร้าง นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไม่เคยไม่ยอมปล่อยให้รายย่อย กู้นะครับ พูดง่ายแล้วเขาปล่อยพูดง่ายให้สร้างไปแล้วเนี่ยคุณเป็นหนี้เรียบร้อยนะถ้าปล่อยรายย่อยกู้เขาก็เอาเงินกู้นะมาคืนใช้หนี้ทำไม่ได้ สัญญานี้เกิดขึ้นนะฮะตั้งแต่ปี 38 39 ปลายปีแล้วเพราะฉะนั้นคุณชวนอย่าบอกว่าคุณชวน ไม่เกี่ยวข้องนะฮะคนที่ทำให้เกิด IMF ชัดเจนที่สุดที่เราต้องเป็นลูกขี้ข้าหรือว่าลูกน้องของ IMF มาตลอดเนี่ยครับโดนเขาเหยียบเนี่ยนะฮะ คือคุณชวน และสิ่งที่บอกว่าคุณชวนพูดให้เราฟังอย่างนะฮะแล้วเราก็บอกเนี่ยเขาพูดไปเรื่อยๆนะฮะเขาจะบอกว่า รัฐบาลของคุณชวนเนี่ยถ้ายังเป็นรัฐบาลที่มีรายได้แบบนั้นอยู่นะฮะในมันผมหมายถึงชวน2นะครับหลังจากที่กู้ IMF แล้วเนี่ย ทราบไหมครับว่าตัวเลขที่เขาบอกเนี่ยนะฮะว่าเราจะใช้หนี้ IMF ที่เรากู้มาได้เนี่ยครับใช้เวลาทั้งหมด59 ปี
อืม
<laughs> นี่คือเรื่องจริงนะคนก็ประเมินจากรายได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าผมก็ถามคุณชวนกลับเหมือนกันแล้วทำไมคุณทักษิณมาเป็นรัฐบาลไม่กี่ปีนี่นะครับ 2-3 ปีใช้หนี้ IMF หมด นี่คือความแตกต่างนะอาจารย์คิดว่าไงนี่คือความเห็นผมนะอาจารย์
นั่น คือเรื่องคุณชวนเนี่ย
ครับ
แกไปพูดที่ไหนแกก็พูดอย่างนั้นพูดได้ก็พยายาม ปัดสวะว่าตัวเองไม่ทำผิด
ครับ
แต่ผมเคยตราหน้าคุณชวนไว้
ครับ
BIBF นี้ก็เหมือนกับเปิดประตูให้โจรเข้าบ้าน
อืม
ให้ฝรั่งเอาเงินเข้ามาปล่อยกู้ในระยะสั้น
อืมอืมอืม
เขาลือกันตอนนั้นว่าทารินได้ 1% นะเงินที่ปล่อยเข้าครั้งแรก
อ๋อครับครับ
ทารินรัฐมนตรีของชวน นั่นข่าวลือนะ
คือเงินเข้ามานี่ก็รับหัวคิวแล้ว
รับหัวคิวแล้วเสร็จแล้วไอ้ฝรั่งมาทำผู้ยี่ผู้ยำ
เออ ครับ
โจมตีค่าเงินบาทแล้วก็ถอนเงินกลับ
อืม
พอฝรั่งปล้นเสร็จ
อืม
คราวนี้ชวนมาเลยต่อ มาต่อจากชวลิต
ครับ
ชวลิตลาออกเอาไอ้พวกคอขาวไป300คนไปเที่ยวโหไล่ที่
ใช่อืม
สีลม ชวลิตแกสปิริตดีแกออกไปเที่ยว
อืม
ออกไปเที่ยวชวนก็เข้ามาเต็มรูปแบบก็ปล้นต่อจากฝรั่งอีกที
ปล้นยังไงอาจารย์
อ้าว อันนั้นก็ขายปรสขายราคาถูกกับฝรั่งพากระดาษมาแผ่นเดียวก็ขาย
ครับครับ ฮะ ฮะ
ถ้าชวนได้ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยชวน
ครับ
รัฐบาลชวนนะ
อืมอืม
ผมว่าชวนเดี๋ยวชวนโกรธอีก
ครับ
คือได้อะ
อืม
พวกนี้ได้
อืม
ไอ้ของบางทีเวลาไฟไหม้บ้านอะไรต่ออะไรใช่ไหม
ครับ
คนยังไปเก็บของได้อะเนี่ย อันนี้ไฟไหม้ประเทศแต่คิดดูนี่
ใช่
ของที่เหลือมันก็เยอะแยะ พอที่จะอยู่มาได้จน
อืม
ถึง5 ปีได้ แต่ก็อดๆอยากๆนะเพราะขี้เหนียว
เออ
ไม่เผื่อแผ่ใครพวกนี้
อืมอืม
ใครได้ก็เก็บไว้ส่วนตัว
อืม ก็ปรากฏว่าก็อยู่ในกระเป๋าของพวกนี้นะ
อยู่พวกนี้
เนี่ยอย่างเขาพูดกันอย่างเอา